ด้วยความเคารพและเชื่อมั่นในบารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์จึงตัดสินใจกราบทูลถาม เมื่อถึงวันรุ่งขึ้น หลังจากถวายภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระโพธิสัตว์จึงเข้าไปกราบแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้เจริญ ข้าพระองค์ใคร่ขอทราบว่า ในอนาคตข้างหน้า ข้าพระองค์จะได้ครองราชสมบัติแห่งนครพาราณสีนี้หรือไม่พระเจ้าข้า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นด้วยเมตตา ดูก่อนพระโอรส เจ้ามิอาจได้ครองราชสมบัติแห่งพาราณสีนี้ แต่เจ้าจะได้ครองราชที่นครตักศิลาอันรุ่งเรืองกว่า หากเจ้ามีความเพียรและไม่ตกเป็นทาสแห่งกิเลส พระโพธิสัตว์ฟังแล้วกราบทูลถามต่อด้วยใจแน่วแน่ หม่อมฉันจะเดินทางไปนครตักศิลาได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ